แย่งของหนูอีกแล้วเหรอ ไม่ให้
วันนี้ขอเสนอตอนถ่ายรูปธีมอาหมวย เนี่ย น้องยะ คนที่ผมชวนถ่ายรูป location ที่เราจะไปถ่ายวันนี้คือแถวเจริญกรุง ผมก็เลยนัดเจอน้องที่หัวลำโพง แล้วคือแดดกำลังส่องฉ่ำเลย หมายถึงร้อนนะ เพราะตอนนี้เพิ่งบ่ายสองครับผม ผมก็เลยให้น้องไปตากแดด ส่วนผมยืนถ่ายอยู่ในร่ม location แรกที่เราไปถ่ายก็คือ เข่งโรงเตี๊ยม
ไม่ค่ะ
เอ้า เนี่ย พอได้ของกินก็ไม่แบ่งเลย น้ำตาเริ่มเข้าร่างกายน้องก็จะเริ่มมี energy ละเนี่ยแหละนี่แหละ พลังมาเฉย เมื่อกี้ยังซึมอยู่เลย เออ สวยไม่ไหว ผู้ชมงง จะชมว่าสวยหรือน่ารักก่อนดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาขายสวยไม่ได้มาขายขำว้ามาอย่างรวดเร็ว location ต่อไปก็คือเฟิงจู ร้านเกี๊ยวยอดฮิต
แย่งของหนูอีกแล้วเหรอ ไม่ให้
รูปอ่ะไม่ถ่ายเล่าข้อหาไม่แบ่งของกิน แต่อยากถามว่าของกินอร่อยหรือเปล่า
อย่ามอง
ก็เธอเป็นอาหมวยตัวเล็กน่ารักขนาดนี้